กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดงานใหญ่ Social Development Expo 2025 ภายใต้แนวคิด Demographic and Climate Crisis เพื่อความตระหนักรู้ถึงปัญหาวิกฤตซ้อนวิกฤตทั้งโครงสร้างประชากรและสภาพภูมิอากาศที่ประเทศไทยกำลังเผชิญกับปัญหาทั้งสองอย่างนี้อย่างรุนแรงโดยมีอัตราการเกิดต่ำที่สุดในรอบ 70 ปีพร้อมกับการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างรวดเร็วและความเสี่ยงจากภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ถี่และรุนแรงมากยิ่งขึ้นด้วยเหตุนี้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จึงได้จัดเวทีระดับประเทศและนานาชาติเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือจากทุกภาคส่วนของสังคมทั้งในและต่างประเทศเพื่อเตรียมความพร้อมและการจัดการต่อประเด็นปัญหาอีกทั้งสื่อสารนโยบายสำคัญของกระทรวงพม.ผ่านการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และการนำเสนอนิทรรศการด้านการพัฒนาสังคมและนวัตกรรมบริการทางสังคมเพื่อคนทั้งมวลครับ
ทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ ก็มีนวัตกรรมนะคะ การให้บริการคนพิการอันนี้ต้องบอกว่าล่าสุดนะคะ เพิ่งได้รับรางวัลเลิศรัฐปีนี้ค่ะ ก็จะเป็นเตียงที่อาบน้ำสำหรับคนพิการนะคะ ซึ่งสามารถที่จะเอาไอเดียไปประยุกต์ใช้ได้ในหน่วยงานต่างๆ แล้วก็มีบูธผลิตภัณฑ์นะคะของฝีมือพี่น้องคนพิการนะคะ มาจำหน่ายแล้วก็ได้รับคัดเลือกเป็นของที่ระลึกให้กับ VIP ในวันนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สำหรับโซน Better Life นะคะก็เป็นบ้านเนาะบ้านสำหรับคนทุกวัยนะคะโซนก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุคนพิการหรือว่าเด็กเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้นะคะ ก็จะมีห้องต่างๆนะคะที่แสดงถึงอยู่ดีนะคะอารยสถาปัตย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงอันนี้เป็นห้องนอนนะคะ เตียงที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ คนพิการนะคะเราก็จะโชว์ตอนหมุนพลิกตัวอะไรเงี้ยค่ะ โอเค
นี่ก็เป็นกิจกรรมสาธิตนะ
ใช่ค่ะ
เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า
ใช่ค่ะ
ของผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้พิการก็ได้ก็ประยุกต์ใช้กันได้นะเป็นอีกหนึ่งบริการที่ดีมากของกระทรวงพม.เขานะ นี่สำหรับใครที่ต้องการความช่วยเหลือก็ติดต่อพมจ.
มาจอได้เลย
ประจำจังหวัดทั่วประเทศเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นCP Mobility Bus นะคะ เป็นรถเข็นปรับระดับอาบสำหรับอาบน้ำเด็กสมองพิการค่ะ
โอ้ยเหรอ ตอนออกเฉพาะเด็กนะแล้วคนโตไม่มีกับผู้ใหญ่
คนโตก็สามารถใช้ได้ค่ะเพียงแต่ขอให้น้ำหนัก
<laughs> มันก็ปรับให้มันแข็งแรง
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่เกิน 70 กิโลกรัมนะคะท่าน
นี่ดีนะไปประยุกต์ใช้เป็นเตียงพับ
ดีๆประยุกต์ใช้ได้ใช
เปลี่ยนแพมเพิร์สผู้ใหญ่
่ ใช่ค่ะแล้วก็พับได้ใช่ไหมคะอันนี้พับได้ปรับได้
คนแก่ แล้วปรับได้อีกนะ